สายช่างต้องมีตู้เครื่องมือช่าง 6 ลิ้นชักที่จะช่วยจัดเก็บอุปกรณ์ช่างได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ขนาดสินค้า ความกว้าง 34 ความยาวตัวตู้ 62 ความยาวรวมด้ามจับ 71 สูง 89 cm น้ำหนัก 31.62 กิโลกรัม ลิ้นชักมี 3 ขนาด ลิ้นชักที่ 1-4 กว้าง 27.5 ยาว 51 ลึก 8 cm ลิ้นชักที่ 5 ความลึกจะลึกเพิ่มขึ้นเป็น 12.5 cm ลิ้นชักที่ 6 ความลึกจะลึกสุดถึง 16.5 cm ลิ้นชักมีแผ่นยางรองด้านในทุกชั้น หนา 1 mm รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 200 กิโลกรัม รางลิ้นชักขนาด 25.5 mm สินค้าผลิตจากเหล็กพ่นสี แข็งแรง ทนทาน เหล็กหนา 0.9 mm มีกล่องใส่อุปกรณ์ด้านข้าง ลิ้นชักแบบกุญแจล็อก พร้อมกุญแจ 2 ดอก ล้อ TPR 4 นิ้ว 4 ล้อ มีล้อเบรก สามารถล็อกได้ 2 ล้อ หมุนได้ 360 องศา ด้ามจับผลิตจากเหล็กขนาด 3 cm สามารถเคลื่อนย้ายไปตามจุดต่างๆ ได้สะดวก ออกแบบมาเพื่อสำหรับจัดเก็บและแยกหมวดหมู่เครื่องมือช่าง หรืออะไหล่ต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบใช้งานเครื่องมือได้อย่างสะดวก สินค้าผลิตจากเหล็กเกรดคุณภาพดี มาตรฐานโรงงานผู้ผลิตชั้นนำ รับน้ำหนักและรับแรงกระแทกตอนใช้งานได้ดี สนใจสินค้าสั่งเลยที่ rabbit.com